เลือกรีโนเวทบ้านนี้ใหม่ เพราะ location ใกล้ MRT ห้วยขวางเพียงแค่ สาม นาที ทุกคนว่าคิดผิดไหม กับบ้านทาวน์โฮม สอง ชั้น พื้นที่ใช้สอยรวม ร้อยห้าสิบสอง ตารางเมตร จากบ้านสภาพแบบนี้ จนตอนนี้เป็นแบบนี้ไปแล้ว แล้วที่บอกว่าเลือกจาก location เนี่ยแค่เดินออกจากหน้าบ้านออกไปนิดเดียวก็เจอทั้งเซเว่นอีเลฟเว่นและร้านอาหารเต็มซอย แถมบ้านหลังนี้เนี่ยใกล้ MRT ห้วยขวางประมาณ เก้าร้อย เมตร นั่งไปเซ็นทรัลพระรามเก้าก็แค่ สอง สถานีเท่านั้นเอง มาดูบ้านข้างในหลังรีโนเวทกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง หลังนี้ที่ดินทั้งหมด สิบเก้า ตารางวา จอดรถยนต์ได้ หนึ่ง คัน แถมมอเตอร์ไซค์อีก สอง คันได้แบบสบายๆ ชั้นแรกจะเป็นห้องนั่งเล่นที่จะใช้เป็นห้องรับแขกก็ได้นะครับ เพราะจริงๆเนี่ยเราทำชั้น สอง มีโซนนั่งเล่นอีกโซนหนึ่งก็ส่วนตัวมากขึ้น หรือชั้นแรกอยากทำเป็นโฮมออฟฟิศก็ขยับเฟอร์นิเจอร์ได้ตามสบาย เพราะเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดเราใช้แบบลอยตัว และบ้านหลังนี้นะครับทั้งหมดมี สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ สอง ห้องอเนกประสงค์ และนี่ก็คือห้องน้ำชั้นแรก ที่แทบทุบทำใหม่ทั้งหมดทั้งผนังและพื้นรวมถึงสุขภัณฑ์เนี่ยเราเปลี่ยนให้หมดเลยครับ และด้วยความที่เป็นทาวน์โฮมหน้ากว้างแต่ตอนลึกเข้าไปนะครับทุกส่วนเนี่ยสามารถมองเห็นกันหมด ดังนั้นคนในบ้านจะทำอะไรทุกคนก็มองเห็นกันเชื่อมต่อความสุขและเพิ่มพื้นที่ความสุขไปได้เยอะเลย จะเห็นได้ว่าตัวบ้านเนี่ยเราใช้เป็นกระเบื้อง เอส พี ซี อย่างดีนะครับทำให้ได้ feel homey สุดๆ แต่ในห้องครัวเนี่ยแล้วก็ built-in แบบจัดเต็มไปเลย ปูพื้นด้วยกระเบื้อง สามารถทำความสะอาดได้อย่างง่ายทำอาหารก็ลงตัวสุดๆครับขึ้นมาดูต่อกันที่ชั้น สอง ดีกว่าครับและนี่ก็คือโซนห้องนั่งเล่นที่บอกว่าสามารถอยากจะปรับเป็นอะไรก็ได้ จากตอนแรกนะครับบ้านนี้มีแค่ หนึ่ง ห้องนอน เราก็ปรับเปลี่ยนให้ฟังก์ชันมากขึ้น โดยห้องนี้จะเป็น หนึ่ง Master Bedroom ที่ดีไซน์กำลังดีเฟอร์นิเจอร์ครบ และแถมอีก สอง ห้องที่เหลือเนี่ยเราก็ให้เฟอร์นิเจอร์แบบจัดเต็มจากแบรนด์ชั้นนำอย่าง เอส บี Design รวมถึงติดไฟดาวไลท์ให้ครบทุกห้องเลย แล้วถ้าเรากำลังกังวลว่าบ้านเนี้ยทั้งรีโนเวทใหม่ แถมทำเลอยู่ในเมืองที่ดีสุดๆไปเลย จะแพงมากไหมต้องบอกเลยนะครับเอาจริงๆแล้วราคาดีมาก อยู่ในช่วง ห้า ล้านต้นๆ ผ่อนอยู่ที่ ยี่สิบสอง ใบเทา จะกู้คนเดียวหรือกู้ร่วมก็ไม่มีปัญหา ใครอยากมีบ้านอยู่ในเมือง location ดีสุดขนาดนี้ พร้อมเข้าอยู่เลยทันทีเนี่ย ก็ทักแชทหาแอดมินได้เลยนะครับ